แก เป็นไง สวยไหม
เฮ้ย เลิศอะแก แกพอจะมีอีกสักสองลูกไหม ฉันอยากใส่บ้างอะ
ฉันเตรียมมาแค่ของฉันจ้า ของแกก็มีอยู่แล้ว จะยัดอีกทำไมล่ะ
ไปทำเพิ่มสักร้อยห้าสิบซีซีนะอะละอะละ
สวยไหม
เซ็กซี่เซ็กซี่อะ
เอ อ สวยไหม
เซ็กซี่เลย
คุณลูกค้าเช็คบิลนะครับ ทั้งหมด เก้าร้อยสิบสอง บาทครับ แต่ผมลดราคาให้ ผมคิดแค่ เก้าร้อย บาทถ้วนก็พอครับ
แก ดูสิ ผู้ชายอะไรอะหน้าด้านชะมัดเลยอะ
ยังไงอะแก
แกดูไม่ออกเหรอ ก็เขา เห็นความสวยของฉันไง เขาก็เลยลดราคาให้ฉัน
ว้าย จริงด้วยอะแก เอาไงต่อดีอะแก
ถ้าฉันจ่ายเก้าร้อยบาท เขาต้องคิดว่าฉันมีใจแน่ๆเลยอะ งั้น ฉันจะจ่ายเก้าร้อยสิบสองบาทเหมือนเดิม เออ สแกนจ่ายนะ
ได้ครับ นี่ครับคุณลูกค้า
เรียบร้อยค่ะ เออ ขอใบเสร็จด้วยนะ
เอ่อ ขออภัยด้วยนะครับคุณลูกค้า พอดีว่าวันนี้เครื่องพิมพ์ใบเสร็จของทางร้านเสียนะครับ คุณลูกค้ามาเอาวันพรุ่งนี้ได้ไหมครับ
นั่นคือแก ชัดเลย ตามตือไม่ยอมเลิก
หมายความว่ายังไงแก
แกดูไม่ออกเหรอ ก็เขาตั้งใจจะให้ฉันมาหาเขาที่ร้านพรุ่งนี้ไง
อุ๊ย จริงด้วยอะแก ร้ายมาก แกนี่ฉลาดจริงๆเลย ดูผู้ชายออกด้วย
ถ้าฉันมาหาเขาที่ร้านพรุ่งนี้เขาต้องคิดว่าฉันมีใจแน่ๆเลยอะ ไม่ได้ ฉันจะเอาใบเสร็จวันนี้ พรุ่งนี้ฉันไม่ว่าง
ดีแก อย่าไปยอม
งั้น คุณลูกค้าทิ้งที่อยู่ไว้ได้ไหมครับ เดี๋ยวถ้าได้ใบเสร็จแล้ว ผมขับรถไปส่งให้ที่บ้านครับ
ว้าย นี่ แกคิดอะไรอยู่ ฉันรู้ทันนะ แกเป็นโรคจิตใช่ไหม
ขวัญ แกไปว่าให้เขาทำไมเนี่ย
แกก็ดูสิ ทำเป็นมาขอที่อยู่ ถ้าฉันให้นะต้องคิดว่าฉันให้ท่าแน่ๆเลย แล้ว เขาก็จะมาหาฉันที่บ้าน
โอ๊ย แก เรารีบกลับกันเถอะ
อืม ฉันไม่หลงกลคุณหรอกอย่า ไปกันนะแก
งั้น โอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ
อะไรของคุณเนี่ย
เออ ผมหมายความว่า ถ้าลูกค้าว่างก็ โอกาสหน้าก็เชิญมาทานเค้กที่ร้านใหม่นะครับ
นี่ คุณคิดว่าคุณจะได้ใกล้ชิดฉันเหรอ ไม่ได้กินฉันหรอกอย่า เชอะ
อะไรของเขาวะ เจอลูกค้าแปลกๆแต่เช้าเลย หรือว่า พวกกูเลือดกรุ๊ปบีวะเนี่ย นี่ ต้องเอาไปคืนใช่ไหมเนี่ย คุณครับ เดี๋ยวก่อน
อุ้ยแกเขาเรียกแกอะ
คนอะไรตามตือไม่เลิก โรคจิตหรือเปล่าแกรีบหนีกันเถอะ
เอา วิ่งหนีทำไมวะเนี่ย คุณเดี๋ยวก่อนคุณ
โอ๊ย โอ๊ยมาด้วยแล้วแก
คุณ เฮ้ย หายไปไหนแล้ววะ
แก แกคิดว่า เขาจะเห็นเราปะวะ
ไม่เห็นหรอกแก เราใช้วิชาหายตัวขนาดนี้แล้ว
คนอะไรตามตือไม่เลิก
ขวัญ ฉันว่า แกลองเปิดใจดูไหม ฉันเห็นแกโสดมานานแล้วนะ แล้วอีกอย่าง แกจะได้ลบอาถรรพ์เลือดกรุ๊ปบีของแกด้วยไง
จะบ้าเหรอแกฉันไม่เชื่อเรื่องความรักหรอก อีกอย่างผู้ชายที่เข้าหาฉันแต่ละคนน่ะ ก็หวังจะสัมผัสเรือนร่างอันสวยงามของฉันเท่านั้นแหละ เอ้ย
คุณ อยู่นี่นี่เองผมตามหาตั้งนาน
อยู่เลยนะไอ้โรคจิต นี่ อย่าหวังเลยว่าฉันจะตอบตกลงเป็นแฟนกับแก ฝันไปเถอะ
ฮะ ตกลงเป็นแฟน
ใช่ นี่ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าที่ คุณตามฉันมาพวกคุณจะมาจีบฉันใช่ไหม
ไม่ใช่แล้วคุณ
ไม่ใช่แล้วยังไง แล้ว คุณตามฉันมาทำไม ฉันรู้ว่าฉันสวย แต่ ฉันไม่ยอมเปิดใจให้คุณหรอกนะ
ที่ผมตามคุณมาเนี่ย เพราะคุณลืมโทรศัพท์ไว้ไง
อะไรนะ
เนี่ย คุณลืมโทรศัพท์ไว้ที่ร้าน ผมเลยต้องเอามาคืนคุณเนี่ย เอาไป
นี่ คุณแอบเมมเบอร์คุณไว้ที่โทรศัพท์ฉันใช่ไหม ฉันจะลบเดี๋ยวนี้แหละ ไม่มีทางหรอกฉันไม่โทรหาคุณหรอก
ฮะ
นี่ ฉันเห็นในละครสั้นเยอะ มุกเนี้ยใช้ไม่ได้หรอกอย่า
คุณ ว่างๆอ่ะ หัดไปโรงพยาบาลแล้วเช็คประสาทหน่อยนะ อย่าคิดไปเอง อย่าเพ้อเจ้อ
โรงพยาบาลเหรอ หรือว่าเขาเป็นห่วงฉัน แต่ดูดูไป เขาก็ไม่ได้น่ากลัวนี่นา คุณ เดี๋ยวก่อน
อะไรอีก
เออ ฉันยอมเปิดใจให้คุณจีบก็ได้
โอ้ย คุณ ถ้าคุณว่างอ่ะ พาเพื่อนคุณไปหาหมอหน่อยนะ ผมไม่ไหวละขอตัวก่อน
ค่ะ เดี๋ยวฉันพาไปนะคะ
เดี๋ยวสิ อะไรอ่ะ
โอ้ย